โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับ ในมินิเกม Skywars ในเซิร์ฟเวอร์ของ เอ็ม ที Tech dot net นะมีบอกแล้วนี่ในมินิเกม ในเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ที Tech dot net นะครับ โอเคเราเรามาเล่นกัน default เหมือนเดิมเพิ่มเติมไม่มีนะครับ ตืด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  โอเคครับถึงผมจะแพ้หรือผมจะชนะ แต่ผมก็ต้องลง อุ้ย เมื่อกี้เกือบตก โอ้โอ้ distance สู้ อืม อืมก็ช็อตก็ช็อตไป ปึ๊บ โอ้โหโอ้โหอุ้ย โอ้โหโหดโหดเหรอ ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอ อ๋อ เก่งจริงเกียมเลย อุ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ผมไม่เก่งนะครับ อืมอืม ผมบอกว่าผมไม่เก่ง แต่ผมแค่ยิงก็ช็อตก็ช็อตละมั้ง เก็บ เก็บนู เก็บนู <laughs> วี ที เอฟ Wave เอาไม่ใช่ นั่นมัน มันอะไรเนี่ยไม่ใช่เลยอุ๊บไม่ได้แอม ไม่ได้แอม ไม่ได้แอมอ่ะมันยังไม่ได้ยิง โอ้โอ้ my god ไม่ได้เดีย อืม อือหือ ยิงเนาะ ยิงเก่งมากเลย เออ โอ้โห ยิงอะไรนักหนาเนี่ย อืม อือหือเอ้า อืมโอ้ อืม โอเคก็แพ้ไปแล้ว <laughs> ที่แพ้เพราะกินน้ำสไปซ์อยู่ <laughs> โอเคก็จบคลิปละ